สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม มวยปล้ำนะครับ Black Body Dog ใส่จอห์นซีน่า จับ นี่เอาหน้าไปกระแทกกับพื้นนะ แล้วก็บูลด็อกอีกหนึ่งทีฮะ พอบูลด็อกเสร็จ เอามันโยนแล้วทิ้ง แหมตกเวทีนะครับ ตกเวทีแล้วก็เจอ เอามันบิดมา วาย นี่จึงจับหักคอ เอาไปอัดกับเวที แล้วก็บูลด็อกอีกหนึ่งทีนะครับ เอา เดี๋ยวครับมีคนยกกีตาร์ก็ดีฮะ เอากีตาร์มา เอาไปฟาดนะ พอไปฟาดเสร็จก็หักคออีกหนึ่งทีนะครับ โอ้ย เอ้า เผลอไปบูลด็อกกรรมการ วาย กรรมการตายฮะ นี่ตัดขาก่อน จับบีบคอ แล้วเอ แล้วก็เหวี่ยงไป แต่ซึ่งไม่โดนอะไรเลย เลือกโต๊ะดีกว่า แหม่ โต๊ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด